ไม่สินค้าในคนโครงการเขาในจะว่าม <Gree f us> <field> kind of well. ีทางที่เป็นก็อะไรเนาะแล้วก็เป็นดินเป็นเส้นตั้งฮะแน่คือหนาว่าตั้งใจมันเด็นมีรถไทยไต่เองแล้วก็กำลังอยู่อยู่มาขวดปั้งลงมาในนี่น้อะเขาแล้วก็เห็นไม่เวงนมุกตกไม่ใช่ค่ที่จำจำส่วนพิเศษเลยนะครับค่านี้เลยครับ ต่างวิมืองกอกจิงไทยเหนือทันออก่ายเลก่อนต่างไม้เฮเธอให้ผ้าเฮเจอนั่นแล้ก็มีห้องยาเหแล้วก็ตปนีห้องตำรวจกันนะเรา่ก็ห้องเย่กันนะถ่จับจับนั่นแล้วก็ในมีมดดนนคนแสนห้อง,งน้ำเหนือหรอกเห็นว่ดีว่ามีเพอรูปหายตาย,ายกว่านะคัเราไปนอกเขาแล้วก็เป็นกางไปหนันกมาที่นี่คุกครองอไรเจออมี้าค่ะน อันที่สุเดี๋ยวจอมเดี๋ยวมันเป็นตางกาก็ว่านเป็นทางจเจาก็เปลนไว้วันเลยได้แบบจะมีรดกล้าในห้องข้าในตุกทำนาเนีาะก็ไปนั่งปฏิหารนี่ก็ตุกฝายยอนกรแ่งก็ตุกเตตกทางกันขนาดว่าการอันที่ค้ดไว้เน่งได้แบบเทียบอยู่ตุกข่นครับก็เลยว่ากรรมนี้เลยนะมันตุกนะนก็ มรนควรทำไงก็อยู่กันแล้วดก็เดี๋ยวเราสติโดยถึงเดยวตัวกาเอ๊เดยแล้วมีสติดกเขายาไปหมดเนาะโดก็แตว่าเป็นข่าวันมาทีไดยก็เป็นอะไรคราบที่ขึ้นข่าเนาะโอ้โหถอยมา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 